นี่เป็น อะไรซีลโช้คหน้านะครับ ที่ลูกค้าสั่งมาจากในเพจ Facebook นะครับ ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นซีลของจีนนะครับ ก็นี่ครับซีลสภาพก็โอเคนะครับ ก็น่าใช้ดีนะครับ เดี๋ยวนี้ของจีนก็มีเยอะแล้ว ก็โอเคใช้งานได้เหมือนกันซีลโช้คของ CG 110 125 นี้นะครับ กับ JX เนี่ยมันจะต่างกันนะครับ 110 กับ 125 CG จะใช้ตัวเดียวกัน แต่ JX จะใช้อีกแบบนึงนะครับ วงนอกเนี่ยนะครับ 27 37 เนี่ยของ JX มันจะเป็น 38 หรืออะไรเนี่ยมันจะกว้างกว่านี้นิดนึงนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันดูกันว่าซีลโช้คจากจีนตัวเนี้ยที่ลูกค้าสั่งมาจากในเพจเนี่ยมันจะสามารถใส่ ในรถได้พอดีหรือเปล่านะครับ ก็ไปดูขั้นตอนการทำกันนะครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางแก่เพื่อนๆ แล้วก็ FC นะครับ ว่าลองเปลี่ยนซีลกันดูสั่งแล้วลองเปลี่ยนดูจะมีวิธียังไงก็เดี๋ยวไปดูนะครับ นี่ครับ CG คันนี้เลย <coughs> นี่ครับ CG 110 เอ้ย125 คันนี้นะครับ สีดำคันนี้ เดี๋ยวผมลองโยกรถให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ โช้ค มันเหมือนเวลาเรากดไปปุ๊บแล้วมันเด้งขึ้นมาแล้วมันไม่มี rebound เลยนะครับ มัน กระแทกเลยนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนกันดูแล้วก็มาดู นะครับ ว่าอาการรถจะเปลี่ยนไปไหมเพราะนี่รู้สึกว่าเวลากดลงไปปุ๊บแล้วมันก็เด้งขึ้นมาเลย มันไม่หนึบไม่อะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ มันจะมีน็อตที่ยึดโช้คอยู่2ตัวนะครับ น็อตยึดโช้คจะอยู่บริเวณเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย ก่อนจะถอดน็อตตัวนี้นะครับ ต้องคลายตัวนี้นิดนึงนะครับ ต้องคลายออกก่อนเลย ไม่งั้นเพื่อนๆจะดึงโช้คไม่ออกแล้วมันถ้าเกิดว่าคลายน็อตตัวบริเวณนี้ออกก่อนแล้วคราวนี้แกนโช้คมันจะหมุนตามนะครับ เมื่อถอดน็อตเสร็จแล้วเราก็เอาบังโคลนลงมานะครับ เอาลงมาด้านล่างนะครับ ดึงออกมาคราวนี้มันจะดึงไม่ออกนะครับเพื่อนๆ เราต้องเอาลงมาแล้วเวลาเอาลง มันจะมีมุมนะครับ ต้องหมุนก่อนนะครับ ต้องหมุนนะครับหมุนแบบนี้นะครับเนี่ยหมุนเอาด้านน็อตออกมาทางนี้ แล้วก็จะค่อยๆลูดลงมาได้นะครับ เห็นไหมครับ ที่จริงแล้วเวลาเราถอดโช้คมาเนี่ยหูช้างพวกเนี้ยกับไฟหน้าชุดนี้มันจะต้องหลุดออกมานะครับ แต่ผมจะพยายามไม่แกะสายไฟมันออกนะครับเผื่อเพื่อนๆแล้วก็ FC บางท่านไปทำเองแล้วคราวนี้ติดปัญหาเรื่องสายไฟบางทีเขาอาจจะต่อมาสีไม่ตรงหรือโค้ดไม่ตรง เวลานั้นเรา อาจจะใส่ไม่ถูกนะครับผมจะเป็นเบอร์ 19 นะครับเพื่อนๆในคันนี้นะครับ แต่รถคันอื่นอาจจะเป็นเบอร์ 17 หรือเบอร์อะไรก็ ลองดูกันนะครับ เดี๋ยวเราคลายทั้งสองข้างนะครับ หลังจากที่เราถอดน็อตหูโช้คออกแล้วนะครับเอาไม้ออกแล้วก็มาคลายน็อต เบอร์14ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าบางทีมันติดขันไม่ได้เนี่ยขยับนิดนึงนะครับเนี่ยขยับอย่างนี้แล้วก็คลายนะครับ แล้วแค่นี้ก็ ออกแล้วนะครับเพราะมันมีน็อตอยู่แค่นี้นะครับ ผมก็จะใช้แกนล้อของมันนะครับเสียบแล้วก็ เคาะนะ เห็นไหมครับออกมาแล้วนะครับออกมาเรื่อยๆแล้ว สนิมเต็มเลยนะครับเดี๋ยวเราเทน้ำมันออกก่อนนะครับ นี่นะครับซีล ตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆตรงนี้นี่ดีกว่านี่นะครับซีลโช้คจะอยู่ตรงนี้นะครับของ Honda JXCG นะครับ แล้วมันก็จะมี ตัวนี้ตัว CG นะครับถ้า JX ก็จะอีกแบบนึง ซีลจะไม่เหมือนกันแล้วมันจะมีน็อตยึดตัวนี้นะครับสำหรับถ่ายน้ำมันโช้คออกตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่วิธีการเปลี่ยนซีลเนี่ย ถ้าเพื่อนๆยังเอาตัวนี้ไม่ออก ตัวนี้มันจะเป็นหัวแฉกบางทีมันรูดแล้วมันไม่ออกนะครับถ้ามันไม่ออกเราก็สามารถ ที่จะ เอาซีลออกได้นะครับ มันจะต้องเอา กิ๊บตัวนี้ออกก่อนนะครับกิ๊บตัวนี้ ผมเอาครีมถ่างนะครับมันจะมีกิ๊บตัวนี้เพื่อล็อกซีลนะครับ เนี่ยครับออกมาแล้วนะครับกิ๊บเนี่ยออกมาแล้ว เนี่ย พอออกมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเก็บกิ๊บไว้ให้ดีๆนะครับ พอออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเป็นพวกรถรุ่นใหม่ๆพวก รุ่นใหม่ๆพวกเวฟพวกอะไรพวกนี้มันจะมีน็อตยึดตรงกลางต้องเอาน็อตยึดตรงกลางนี้ออกก่อนใต้นี้ออกก่อนนะครับถึงกระแทกออกแต่อันเนี้ยของ CG เนี่ยไม่ต้องนะครับ มัน กระชากออกได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยกระชากก็หลุดออกมาแล้วนะครับแต่บางอันก็จะกระชากยากออกนิดนึงเพราะระบบโช้คเขา มันจะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะต่างกับรุ่นใหม่นิดนึงระบบการทำงานมันเป็นระบบรุ่นเก่านะครับ โอเคผมได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมา ประกอบซีลกันนะครับเดี๋ยวเราก่อนประกอบอ่ะ ถ้าให้ดีนะครับเพื่อนๆเราก็ต้อง เช็คก่อนนะครับว่า แกนเราเนี่ยแกนโช้คเราพวกเนี้ยเนี่ย มันเป็นรอยไหมนะครับมองดูนะครับเนี่ยว่า มันเป็นรอยไหมมองดูด้วยตา นะครับแล้วก็ ถ้าให้ดีก็ลองสวมไปดูก็ได้นะครับ ลองสวมไปดูอย่างเงี้ย ว่าระยะที่สวมไปตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ย แถวเนี้ยมันมีรอยเป็นตามดไหมอย่างเนี้ยดูกะดูระยะตรงเนี้ยเดี๋ยวดูนะเป็นรอยเป็นตามดไหมอย่างเงี้ยมันก็มีนะครับเนี่ยมีรอยหน่อยนึงอย่างเงี้ย มันก็มีเปอร์เซ็นต์รั่วแต่ก็ยังน้อยหน่อยมันไม่ใหญ่มากถ้าเกิดว่าเป็นถึงสนิมขนาดอย่างเงี้ยแล้วซีลมาโดนเนี้ยยังไงก็รั่วนะก็จะรั่วไวมากแต่ถ้าอย่างเงี้ยอาจจะ รั่ว น้อยลงนะครับ ก็ยังนิดหน่อยก็ยังไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าแกนมันก็เก่าแล้วหายากแล้วนะครับ แล้วเราก็ลอง จับโยกดูนะครับว่าแน่นอยู่เปล่าอย่างเงี้ยแน่นอยู่ยังใช้ได้บางคันเนี่ยที่ผมเจอมันโยกได้เลยแล้วพอเวลา เราเบรกโช้คมันก็ขยับตัวนะครับแล้วเพื่อนๆก็คิดว่าเป็นที่แผงคอ ปรับตั้งยังไงก็ไม่หายนะครับที่แท้แกนโช้คตัวเนี้ยเนี่ยบูทตัวเนี้ยที่สวมเข้าไปในเนี้ยเนี่ยมันหลวมเนี่ยอย่างเงี้ยมันหลวมเยอะแต่อันเนี้ยมันยังหลวมไม่เยอะยังใช้ได้อยู่นะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับแต่ดูจากข้างนี้นะครับดูข้างนี้รู้สึกว่าจะเป็นรอยเยอะ และมีถึงเป็นรอยขนาดนี้ด้วยนะครับก็ เนี่ย แล้วเดี๋ยวลองสวมดูนะครับ โอ้โห เกือบโดนซีลนะครับลงสุดแล้วนี่ตรงนี้รอยอยู่ตรงนี้ซีลจะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวดึงมาปึ๊บ ก็เกือบโดนซีลนะครับแต่แถวเนี้ยก็จะรั่วอยู่นะครับเนี่ย ถ้าเกิดว่าโช้คมันดิดตัวถ้าโช้คระยะโช้คมันยุบตัวอยู่แค่เนี้ยอย่างเงี้ยก็ยังไม่เป็นไรเนี่ยต้องเอาให้ยุบสักประมาณแค่เนี้ยระยะยุบอยู่ประมาณนิ้วหนึ่งอะได้อยู่แต่ถ้า ยุบแล้วเด้งเยอะมากกว่านี้จะมาโดนรอยตรงนี้มันก็จะรั่วนะครับเพื่อนๆแล้วก็ เช็คกระบอกนี้ดู อันนี้ก็จะหลวมหน่อยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะหลวมหน่อยเวลาเบรกแล้วมันก็จะขยับตัวได้นะครับก็ โอเคนะครับเราใส่ตัวนี้ช่วยเข้าไปมันก็จะช่วยได้นิดนึง ใส่บูทตัวนี้เข้าไปก็ช่วยได้นิดนึงก็ โอเคนะครับก็พอเป็นแนวทางแก่เพื่อนๆได้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ใส่ซีลกันนะครับว่า จะมีวิธีการใส่ซีลยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการใส่เลยนะครับอันดับแรกก็ แกนใส่ไปเลยนะครับแกนใส่ไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วเวลานั้นต้องให้บูทมันลงไปด้วยนะครับเนี่ย ถ้าบูทมันไม่ลงก็ผมจะใช้เป็นเครื่องมือพิเศษของผมเป็นท่อ PVC นะครับน่าจะประมาณ1นิ้วนะครับในท่อ PVC 1 นิ้วมันจะสวมใส่กันได้พอดีนะครับแล้วก็ แบบนี้นะครับ มันจะเป็น เครื่องมือ DIY นะครับเดี๋ยวอีกหน่อยผมจะทำอีกช่องหนึ่งนะครับเป็นช่องเกี่ยวกับงานเครื่องมือหรืองาน DIY นะครับช่องหนึ่งแล้วเดี๋ยว ยังไงก็ฝากเพื่อนๆแล้วก็ FC ไปกดติดตามดูนะครับเพราะผมจะแยกกับช่องนี้นะครับช่องนี้ก็จะทำความรู้เรื่องรถเก่าไปและอีกช่องหนึ่งก็จะเป็น งาน DIY นะครับ ซีลเราก็ใส่ไปได้เลยนะครับเพราะว่า แต่ถ้าให้ดีนี่เดี๋ยวชโลมน้ำมันดีกว่านะครับเพื่อที่มันจะได้ ลื่นๆไม่บาดซีลนะครับ เมื่อชโลมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับบริเวณนี้ให้มันลื่นนิดนึงเพื่อที่เวลาใส่แล้วซีลมันจะได้ไม่กัดซีลนะครับเนี่ยแล้วเราก็เอาซีลใส่ไปค่อยใส่นะครับ พยายามอย่า กดไปแรงถ้ามันฝืน กดไม่ลงก็ต้องค่อยๆขยับนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำให้หน้าซีลเป็นรอยขึ้นมาแล้ว มันจะลำบากทีหลังนะครับเนี่ยใส่เข้ามาถึงตรงนี้แล้ว ก็ เช็ด ทำความสะอาดนะครับ เนี่ย เช็ดทำความสะอาดแล้วคราบน้ำมันออก แล้วเดี๋ยวเราก็เนี่ยเวลานั้นก็เอาซีลใส่ไปได้เลย เนี่ยใส่ไปแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ท่อนะครับ เคาะนะครับ เราดันให้มัน เข้าลงเข้ากันก่อนนะครับ แล้วก็ เนี่ยอย่างเงี้ยก็ลงแล้วนะครับเนี่ยก็ดูนะครับลงแล้วเข้าแล้วก็ลงเสมอเท่ากันแล้วคราวนี้ก็เหลือพื้นที่ในการใส่กิ๊บล็อกนะครับ กิ๊บก็นี่นะครับใส่ไปเลยนะครับเมื่อเราใส่ซีลเข้าร่องแล้วเราก็ใส่กิ๊บเข้าไปแล้วก็ใช้คีมนะครับ คีมอันนี้จะเป็นคีมหุบนะครับ ก็เนี่ยโอเคแค่นี้ก็เข้าแล้วนะครับแล้วพอเวลาดึงขึ้นดึงลงเนี่ยมันก็จะไม่หลุดแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยมันอยู่เพราะว่ามันมีกิ๊บมาล็อกอย่างนี้นะครับ ซีลพวกเนี้ยมันไม่เหมือนรุ่นใหม่ที่มันจะมีน็อตล็อกตรงนี้ตรงนี้มันอยู่เพราะว่ากิ๊บตัวนี้นะครับถ้ากิ๊บตัวนี้เสียหรือไม่ดีล็อกไม่ดีก็จะหลุดได้นะครับ ก็ โอเคนะครับกับวิธีการอันนี้เดี๋ยว อีกข้างหนึ่งก็จะใช้ สูตรเดียวกันนะครับ เดี๋ยวน้ำมันโช้คนี่ผมจะใส่ข้างละ100 ซีซีนะครับเพื่อนๆตัวนี้ โอเคหูช้างผมยกมาก่อนนะครับเพื่อที่จะใส่ได้สะดวกง่ายๆ เราก็นำ โช้คที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับใส่จากด้านล่างขึ้นไปเลยนะครับ ดูรูให้มันตรงนะครับเพื่อนๆ ดูรูให้มันตรงนี่ครับแล้วก็ ดันขึ้นมาเลยให้ตำแหน่งเรากะว่าตำแหน่งมันได้ก่อนนะครับ แล้วก็นำหูช้างมาสวมใส่เลยนะครับ โอเคก็ โอเคโช้คก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับใช้ได้เลยนะครับช่วง rebound ช่วงอะไรโช้คก็จะไม่ค้างแล้วนะครับรู้สึกว่าเด้งดีขึ้นก็ถือว่าใช้ได้ผ่านนะครับกับการเปลี่ยนซีลโช้คแล้วก็อัดน้ำมันเจ้า CG 125 คันนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมจนจบนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ